ป่านนี้เธอจะเป็นยังไงบ้าง เวลามันผ่านไปไวมาก ผมเลิกเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน พยายามผ่านช่วงที่ทำใจยาก มีคนบอกให้ผมออกไปเจอใครต่อใคร บอกให้ผมลองเปิดใจมั่ง แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนั่งนายเหมือนมัน ยิ่งนานนับวันยิ่งตายซากผมพยายามอยู่กับตัวเองให้ชินเหล้าเบียร์เดี๋ยวนี้ก็ไม่กิน เปิดฟังแต่เพลงใต้ดิน เพราะเพลงรักฟังแล้วมันไม่อิน ผมเลยไม่อยากได้ยิน อยากปล่อยทุกอย่างให้บินไปไม่ต้องรับต้องรู้ ไม่ต้องรักต้องทุกข์แต่ผมก็ไม่เคยทำได้จริง เพราะว่าเธอคือสิ่งที่ดีที่สุด ที่ครั้งหนึ่งเคยเกิดขึ้นกับผม ยังจำได้ดีถึงวิธีที่จูบ มันคือช่วงเวลาหนึ่งที่ดีที่สุด กรอบรูปเราจับมือกันมันMV ญี่ปุ่น มันถูกทิ้งไว้นานจนตอนนี้มีขี้ฝุ่น คิดถึงเธอคิดถึงกอดอุ่นๆของเธอที่สุด หลุดเพราะคิดถึงเธอเกินทำตัวไม่ถูกในวันที่เธอเมินอ่ะและในวันที่เบลอเบลอไปเดินตลาดนัดก็หวังจะเจอเธอช่วงนี้ผมเซอร์เซอร์ เธอจะจำได้ไหมไม่รู้ตอนเจอ ผมก็คิดไปเพลินเพลินอ่ะเพื่อมันจะบังเอิญ เธอบังเอิญคิดเหมือนกันไหมเธอ เธอคิดเหมือนกันไหมเธอ อยากส่งเพลงนี้ให้เธอฟังเหลือเกิน ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน ช่วงนี้เธอสบายดีไหมเธอ
เธอสบายดีไหมเธอ
อยากบอกว่าฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน
ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน
ใจร้าย
คิดถึงฉันอยู่บ้างไหมคิดถึงเมื่อ